AEE นี่1 20 แพ็คจ้า random 15 spot random ทั้ง รายชื่อคนและรายชื่อนางแบบรายชื่อนางแบบไม่ต้องอ่านนะจ๊ะ คนที่อยู่ในเบรกครับมีแก๊ปพี่ตีนี่หนึ่งมาใช่พี่เอ๋พี่ตีสหรัฐกิติภูมิปลายพี่เอ๋เมดเมลอนปลายพี่เอ๋กิติภูมิแบงค์แบงค์แล้วก็แก๊ปจ้ะ ซึ่งชื่อท่านทั้งหลายจะอยู่ ตรงไหนวะ ตรงนี้
โอ้ยแบงกี้สอง spot เลยอะ
ชื่อท่านทั้งหลายอยู่นี้ใครโทรมาเนี่ยแป๊บนึงนะ
แน่นอนพี่ของสวยๆงาม
ฮัลโหลครับ ได้เลยครับพอไลฟ์อยู่ครับครับ มา
บอกเขาเยอะกูคิดเลยไหม
ท่านทั้งหลายชื่อท่านอยู่นี่ครับแก๊ปอยู่บนสุดใช่ไหมใช่ล่างสุดเป็น แก๊ปเช่นกันมะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
In Touch
ไลฟ์โรครับ6 บวก 4เป็น
10 ครับ
10 ทีครับ1 2 3 4 5 5ไม่ไปกดอีกที5 6 7 8 9แล้วก็ครั้งที่10 10แก๊ปอยู่บนสุด แบงค์อยู่ล่างสุดจ้า
ล่างสุดคือใคร
เดี๋ยวพี่ random model อีกทีใช่ไหมพี่
Yes sir
อ่าฮะ
แล้วก็10 ทีนะจ๊ะ10 ทีแบงค์อยู่ล่างสุดโมเดลอยู่นี่ไง ไซกะอยู่บนสุดล่างสุดต้องเป็นมิตซูริเหรอ10 ทีใช่ 10 ที
มิ
ใช่ครับ
นะ
ซูริ
10 ทีครับคุณละครับ1 2
สวัสดีครับ
3สวัสดีครับ4 5 6 7 8 9 9ยังไม่
ไอ้เลว่ะ
โอ้โห
9ติดแล้วด้วย 9ติดแล้วแต่ว่าเราต้อง6
มิซูริว่ะ
บวก 4เป็น10 10 ทีครับแล้วก็ครั้งที่10ครับ
อูมิว่ะ
คณะอยู่บนสุด ยูสอ่านไม่ออก
แบงค์ได้ขายบ้างวะ
อุมิอยู่ล่างสุดจ้ะมาอ่านให้ฟังว่าใครได้อะไรครับ เดี๋ยวจะอ่านให้นะจ๊ะ มา แก๊ปได้อ่านยากจัง
พี่ไม่ขยายมันหน่อยจริงอ่ะ
มา แก๊ปได้คณะ พี่เอ๋ได้ทามากิเรเหรอใช่ป่ะทามากิเรอ่านว่าเรป่ะ
เฮ้ย เรคามิกิ
ใช่
ปลายได้โกโจเรนพี่ตีได้ออสุกิฮิบิกิแก๊ปได้ซูซูโมริเรมุ พี่เอ๋ได้นานาชิมะไมมาอิอ่านว่านะมาอิ
มาอีมาอี
มินาโมะเป็นของปลายกิติภูมิได้ ยามากิชิอายากะ มายุกิอิโตะเป็นของเมดเมลอนสหรัฐเป็นซากุระมานะ กิติภูมิ ยูซูฮิระคาเรนเหรอใช่ป่ะพี่เอได้นานัสุโมริริริแบงค์ได้มิตสึมินากาฮามะ กับยาสุเกะอุมิเหรอแล้วพี่ตีได้คาวากิตะ อ่านยากจัง ซากิซา ฮะ พี่ตีได้ใครนะไซกะโอ้โหอ่านยากอ่ะ ชื่ออ่านยากจริงจัง
พี่
ใส่กะ
ตีของดี
นะ
อ่านยากจัง ขอขโมย
นี่ไหม ใส่กะ
ใช่ให้ผมเปิด
สวยนะ
มา ไม่ลองไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูว่าใครได้อะไรแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่เศรษฐา ต้องมีอันนี้2เบรกก่อนนะครับแล้วถึงจะเป็น obsidian นะจ๊ะ By the way มีใครสนใจปัปเป้ บอกได้นะจ๊ะปัปเป้นี่ปัปเป้ยัง ไม่มีใคร take ปัปเป้ซุปปิดคอมเมนต์ไปแล้วนะเพราะยังไง ปัปเป้ตอนนี้เหลือเบรกละ 3,500 2เบรก 7,000 ใครอยาก วัดดวงต่อรองเพิ่มเติมก็ได้นะเผื่อ จะใจดีนะเอาปะ งั้นมันต้องทำ random ปัปเป้ดิมีใครสนใจจะวัดดวง วันนี้เปิดของสาวๆก่อนพี่ เบรกละ10ซองครับ โอ้ยฮิตอยู่บนสุดเลยดิใช่ไหมเนี่ย ทับ5นะสีแดงนะจ๊ะ นี่ไงไทกะ ริริ คามากิ
เนี่ยที่พี่กำลัง
เร เรนมิตซูริ อันนี้เป็นมายุกิ
นะครับ มีสอง
ไม แล้วก็ทับ5ทับ5เป็นโมริสวะคานะ ใครอะคานะใครได้ อันนี้ทับ5นะ สวยจริงมันเป็นทับ3กับวันวันทุกคน
นะ
แก๊ป
In touch
เนี่ย1/5เหมือนบอกตอนนี้เราเหลือประธานเป้นะใครสนใจประธานเป้
ไอเป้
อยากต่อรองราคาประธานเป้บอกได้นะ เฮ้ยนี่ได้2ลันโอ้ยได้อันนี้ด้วยทับ3เป็นเหมือนโอมากาเสะ
โอ้โห
ปะอันนี้เหมือนมี2ลันเลยป่ะ2เนี้ย อุมิ ฮิบิกิ อายากะมินาโมะ เรมูไซกะ
พี่เอาน้ำเลยนะ
ฮิบิกิน้ำอะไรเลยก็ได้ครับอ๋อไม่ใช่
อะไรก็ได้
มันเป็นไอ้นี่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งทุกท่านอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง คาเรน เรมูแล้วก็อันนี้ทับ3อันนี้จะสวยนิดนึง รุ่นทับ3จะเป็นปริ้นพิเศษ
ลงไป
ฮิบิกิ โอซุกิฮิบิกิ อันนี้เป็นทับ3 ใครได้ฮิบิกิอ่ะ หายากจังพี่ตีได้ฮิบิกิ1/3ไปได้สวย
พี่ต๊อตตี้อีกแล้วเหรอครับ
ใช่
ต๊อตตี้รับโอมาเสก
สวยดิ แม็กหน่อย ถึงแม้ไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่แต่ของสวยเราต้องแม็กถูกไหมพี่ เสียดายนะโดนผู้จัด เหลี่ยมการลายเซ็นเลยโดนไอ้นี่หมด โดนบีโต้นาทีท้ายหมด เลยครับ3ครับ วันวันจะออกแม่งอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ทับ10มินาโมะ มิกิเรน เรมูคานะ อันนี้ซื้อซุปแยกต่างนำแบกให้เดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะ โกโจเรนแล้วก็ทับ10เป็น มุริสวะคณะ ส่วนท่านถามว่าคนไหนดังไม่ดังไม่มีความรู้จริงวะ อันนี้ต้องถามผู้รู้กันเอง
เนี่ยเดี๋ยวพี่บูลมาผู้รู้
เออผู้รู้
ทับ3สวยเนี่ยทำเล่น6/10
อ๋อนี่ซองนี่รันสองใบเลยเหรอพี่
ไม่เดียวดิ ไม่เดียวดิพี่
อ่านึกว่ามากินบาง นี่เพิ่งผ่านไปสองซองเอง
3นะ นี่เป็นของที่4อุ้ย
อุ้ย
วันวัน
อุ้ย
มีวันวันอ่ะ มีวันวันจากทุกท่าน นี่นะ มานะคณะไซกะริริดูนี่จะเป็นคนที่ดังไหมอ่ะเรโกโจเรนมิสุริ มายุกิอิโตะแล้วก็
อุ้ย
ใครอ่ะ
อุ้ย
พี่แบงค์อุ้ยพี่แบงค์รู้เหรอ
ไม่รู้เลยพี่
โกโจเรนใครถือโกโจเรนอ่ะ
โอโจเรน
ปลายวิทโกโจเรน วันวัน
ร้อยวันวันแต่
แต่ว่าอันนี้เป็นไม่ได้เป็นชุดบิกินี่นี่เป็นชุดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรชุดกิมิโน
กิโมโน
ไม่รู้เขาตามหาใครกันอะโกโจเรนเนาะไม่ใช่เขาตามปกติใครพี่ตัวไหนคนไหน
นี่ก็ดังนะพี่โกโจเรนก็ดัง
โกโจเรนก็ดังเหรอ
เขาดังเรื่องแบบ ครับ
ครับใจอยู่ยาก ในกลุ่มการ์ด AV อ่ะมีเหมือนวันนี้มีคนเอาการ์ดนี้ไปรีวิวไปนี่ด้วยนี่ พี่เจ้าของเพจเขาไปรีวิวให้นี่
อ๋อนี่เดี๋ยวก่อนนะว่า สวย
โกโจเรน มันต้องเป็นคนที่เราชอบนะถึงจะแบบว่ามันจะได้แบบเรียกอะไรพี่
สเปคก็ว่า
ใช่ใช่ก็สเปคใครสเปคมันมาของมันเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วแต่ท้าย
แล้วอย่างนี้มันถูกเท่าไหร่
ทับ10คณะโมริซาวะคณะ เรโม ไรอายากะ มุมิโกโจเรนโกโจเรนนี่มาเยอะนะช่วงนี้นะ ไซกะคนนี้ที่ดังไหมพี่แบงค์
ใช่ครับ
ฮิบิกิดังไหมดังเหมือนกัน
ไซกะ ดังครับแต่ว่านานแล้ว ค่อนข้างเก่า
ซากุระมานะ คนนี้ดังไหม
ก็พอรู้จักอยู่ครับมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียง ทุกคนก็มีชื่อเสียงหมดว่ะพี่
แต่ว่านานนานแล้วเหมือนกัน
5/10 ปีหน้าจะมีงานนี้อีกไหมเหมือนงานเนี้ย
ว่ามีแหละ มันจะมีเพียบ
ทับ5 อายากะไซกะมินาโมะมินาโมะใช่ป่ะใช่ดิมินาโมะ
มินาโมะ
ใช่ฮิบิชื่อนักบอลเลยมินาโมะ ไม่คณะ
มินามิโมะ
อีกรอบมานะ
นี่นั่นทับห้าแล้วปะ
อีกรอบแล้วก็ริริดิทับ5ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ทับห้าพี่ผ่านไปแล้ว
ใบนี้เหรอ
ใช่ใบแดง
โอ้แม่งรู้ดีกว่าผมอีก5/5สวัสดีครับพี่นง ออฟซิเดียนหลังจากอันนี้นะ มันมีเบรกนี้แล้วเดี๋ยวมีเบรก2ของอันนี้แล้วก็ เดี๋ยวต้องดันปัปเป้ถ้าไม่มีใครอยากวัดดวงปัปเป้จริงๆต้องฟิลเลอร์ตอนนี้ปัปเป้เหลืออยู่ spot เดียวเลยเอ็มปัปเป้ แต่เบรกนี้ไม่นานหรอกครับ เรอูมิเห็นปะโกโจเรนมาบ่อยนะ
วันวันออกแล้ว
มิสุริ
เรนโกโจ
ฮิบิกินี่ก็มาบ่อยนะ ไซกะ โกโจเรนแล้วก็เรมู
ก็ออก
ปกติก็ออก
เฮ้ยนั่นสวยอ่ะ
พี่ตีได้
ซูซูโมริเรมู
เก๋ไปนั่นสวย
6/10
รุ่นนี้
ใบนี้ฮะ ดีไซน์มันพอดีเลยอะกับการเป็นโอมากาเสะใบเนี้ย ก็อย่างนี้แหละแบงค์คนที่เขาดูแลการผลิต เขาเก่งนะ เสียอย่างนึงตอนนั้น ถ้าผู้จัดไม่เหลี่ยมไม่ยอมให้มีลายเซ็นนะก็จบไปแล้ว ไมโกโจเรน คณะเรเรมุอูมิ คณะไซกะแล้วก็
มาอีก
นาชิมะ
มาอีก
มาอิ 5/5ใครที่ได้การ์ดนี้ไปนะไม่ใช่คนที่ถูกใจเข้าใจว่าตามกลุ่ม AV เขามีคนโพสต์ตามหาอยู่นะเป็นตามนักแสดงอะครับ อาจจะไปดูว่าเขาตามหาใครอะไรยังไงกันนะเท่าที่ทุกเข้าใจคือเขาตามหากันอยู่ เหมือนกันเป็นตามตัวนักแสดงเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีได้แล้วไม่ถูกใจน่าจะเอาไป ขายหรือเอาไปนี่ได้นะ
สิบ
ครับ10นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นรูปนี้เลย อายากะเนี่ย คาเรนนี่กับใบแรกนะคาเรนเนี่ย มิสซูริมิสซูริดังไหม
แบงค์จีไง
ผิดละ
มิสซูริดังไหม
ฮิตแล้วแบงค์จีฮิตแล้ว
มิสซูริดังไหม
ผมไม่รู้จักเลย
8/10
ไม่รู้จักเลย
ของนี่มันแล้วแต่คนนะสเปคคนเราไม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่อาจจะมีคนรู้จักในบาง
ว่าแต่คุณซุปชอบคนไหนครับ
ผมเป็นสวิตเซอร์แลนด์เป็นกลางครับ ผมออกแบบและผลิตการ์ดให้เขาเท่านั้นครับ
โอ้โห
top 10เหรอ ไซกะคาเรน มิซูริฮิบิกิแล้วก็ฮิบิกิอีกใบ ฮินาโนะ อายากะอูมิมิซูริแล้วก็คามิกิ
ของพี่เอ๋
เรไรเอาแล้วนะเร
เลภาพมิติ
9/10เลคามิกิที่ดังไหม
ยังครับ
ผมถามใครพี่ก็บอกดังทุกคนเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมยังบอกเลยไม่ซื้อผมไม่รู้จัก
อ๋อโอเคโอเค
แม่ต้องรีบโต้เถียงเหรอ
จริง
เราไม่ฟังเลยเราจดจ่อ
เราได้ยินแต่ดังทุกคนเนี่ย
อุ้ย5/5เห็นเลย ยังไม่รู้ว่าใครนะเนี่ย
ห้าครับพ่อ
มินาโมนี่รูปแรกนะที่เป็นกิโมโนะเนี่ยแล้วทำไมเมาส์ไปโดนอะไรมองไม่เห็น
นี่ครับ
คนที่ดังฮะมายุกิ
นะครับ
อิโต้นี่ดังฮะ
ดังครับมีเมนอยู่แถวนี้
หนึ่งในใจฉัน
ใครอิโต้เนี่ยเหรอ
ครับ เมนอยู่แถวนี้ครับ
นานาชิบะไมอิเนี่ย
ผมเพิ่งรู้จักเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
มันจะมี ไอโอมากาเสะเหลืองแค่ใบเดียวจริงหรือ
กี่ซองแล้วพี่
ไม่ได้นับเลยเหรอพี่ top 10นะ ฮิบิกิ โกโจเรนมายุกิมินาโมะ มิสุริไซกะ รูปนี้สวยดีนะ พี่เวียงรู้จักคนนี้นานาชิวะมาอิเนี่ยรูปนี้ออกจะสวย
ใช่ครับน่ารักดี
คนนี้ที่ดังไซกะ
คนนี้ดัง
ครับ
มายุกินี่ก็ดัง
ได้
ครับ
แล้วคนเนี้ย
เรมุก็ดัง
ซูโมริเรมุเนี่ย
ดัง
ดัง
ดังเหรอ
ดัง
4/10ให้เรมุดูผอมไปหน่อยไหม รูปร่างบางใช่ไหม ใช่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 เข้าใจว่าแล้วแต่สเปคก็แค่ผมก็แค่คอมเมนต์พี่แหม มีปกป้องด้วยแถวนี้มีปกป้องด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น
เฮ้ย
อย่างนี้เลยนะ
ทับสามทับสาม
โอมากาเสะแล้ว
มิสุริไซกะฮิบิกิมิสุริเรมุมายุกิมานะ อันนี้ดีกว่า
โมเสียวเยอะ
โอ้ยออกรุ่นสวยอีกแล้ว
รู้ไหมครับ
เอาจริงพี่เปิดทางหน้าผมอาจจะจำไม่ได้
ชาเลน
ยูซูริกะอาเรน
ในใจก็รู้
ไม่รู้ใครถือเลยคนเนี้ย1/3
เออสีไม่สวย
เขาบอกตัวจริงน่ารักมากเลย
ตัวจริงคนนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าโดนตบเต็มเลย
โดดตบคืออะไรวะพี่
โดนตบโดนตบ
โดดตบ
อ๋อโดนตบ
โดดตบถ้าเจ็บ
ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายพี่
รุ่นนี้สวยนะเก็บครบเซ็ตไหมทุกคน ดีต่อใจนะ
เซตไหวครับมันมีแค่3 เซต
ฮะ
แต่การ์ดบอลเราเก็บมันครบเซตได้
อืมอะไรที่ทำไม่ได้
ทำไมมันจะไม่ได้
สวยนะ
แชมเปี้ยนยังเก็บโอ๊กได้เลย
ไม่สวยเหรอคาเรนใครถือคาเรนนะดูหน่อยสิ กิติภูมิ ยูซูริฮะคาเรนใช่ป่ะใช่ ยินดีด้วยครับ ไม่รู้เป็นคนที่ตามหาหรือเปล่านะ เอ็มบัปเป้ได้เท่าไหร่ตอนนี้2เบรก
เจ็บ
ตอนนี้2เบรก 7,000 ถ้าเอาจริงอย่างนี้เลยกัน2เบรก 6,000 เลยไหม full price หมื่นอ่ะเกือบจะ 50% off แล้วเกือบจะ 100% off ด้วย2เบรก 6,000 เลยถ้าซุปให้มันจะได้ไม่ต้องทำฟิลเลอร์ถ้าสนใจนะ2เบรก 6,000 ได้เลยครับ จาก 7,000 ตอนเนี้ย แล้วเดี๋ยวพออันนี้เสร็จ2อันจะได้เบรกเลย
เฮ้ยอ๋อนึกว่าดำ
นึกว่าดำเหมือนกัน ถ้าสนใจนะฮะ2เบรก 6,000 ได้เลยครับ ไซกะ ไซกะมัตสึรุมินาโมะ มายุกิ โกโจเรนแล้วก็ฮิบิกิแล้วก็มานะ2เบรก 6,000 ได้เลยครับถ้าสนใจ แต่หลังจากนี้เราเหลืออย่างนี้อีกเบรกนะแต่ไม่นานหรอกครับ
บอกว่าไลน์ R เอาครับ
โอเคครับขอบคุณครับฟูผมปิดคอมเมนต์ไว้นะสู้รบตรงนี้ให้เลยเดี๋ยวสู้เขียนให้ 6,000 เดี๋ยวผมจะเป็นปลาทองสักก่อนเขียนไว้ให้เลยมา ขอบคุณครับปลายเดี๋ยวเบรกเสร็จแล้วเดี๋ยวซุปค่อยส่งยอดไปก็ได้จ้ะ นี่เท่ากับเหลือ 3,000 เท่ากับนี้เหลือ 3,000
ไม่เคยดู
มา
อินเตอร์นี่คืออินเตอร์มิลาน
อินเตอร์คืออินเตอร์มิลานหรือเปล่าน่าจะใช่นะพี่ วันวันใหม่สักใบมาแค่นี้ ไอ้กล่องนี้ทับ5ไปทับ10คานะมานะริริมายุกิ มิสุริซากะคาเรนฮิบิกิ มายุกิแล้วก็เรมุ ซูซูโมริ รู้จักชื่อเขาด้วยเหรอ แบงค์นี่เก่งนี่หว่า คนนี้ดังเหรอ
มีก็ไม่กี่เรื่องพี่
อ๋อ คนนี้ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าผอมนะพี่เอ๋ปกป้อง ผมไม่ได้ว่าโอ้โห มีคนออกนอกหน้า มุเซล่าลุ้นแค่ color มุเซล่ามี Black Color Blast ถูกต้องครับ ใช่พี่น่าจะใช่นะ Black Color Blast ปีนี้ในใบ sales sheet เขาบอกว่าอินเตอร์หนึ่ง Black Color Blast อุ้ย
อุ้ยอุมากาเสะอีกแล้ว
แบ็คหนึ่ง Black Color Blast กับหนึ่ง White Knight มั้งพี่ที่เห็นเขาพิมพ์ใน sales sheet ออกมาในนี่นะ แต่ว่าเพื่อนตอบพี่โหน่งใช่ครับ มุเซล่ามี Black Color Blast ครับ ไซกะ คาเรนมานะแล้วก็
สาม
อิโต้ ไม่ใช่
เล
โอ้โห
พี่เอ๋เนี่ย
ฮามิกิ เร พี่เอได้เนี่ย
ดี
ตอนนี้ห้ามคอมเมนต์นะเดี๋ยวพี่เอยุนะ อย่าคอมเมนต์นะ
เดี๋ยวผมชวนพี่บุญมาก่อนถ้าเป็นพัน
อย่าคอมเมนต์นะห้ามคอมเมนต์นะ เปิดอย่างเดียวไม่คอมเมนต์ สวยจะตายดูเวลาวางเรียงดูด้วยกัน
เสก
ใช่ไหม สวยจะตาย
เดี๋ยวอันพี่แต่ว่ามันมีคนละลาย จะเป็นเหลืองทั้งหมด
มิสุริ ริริอายาสะ ไซกะแล้วก็ นานัตสุโมริริริทับ10 6/10อ๋ออีกหน่อยเราก็แจกเบรกเครดิตเลขรันด้วยเดี๋ยวเอาแต่ซองนี้มัน เหลือไม่เยอะมากใครไปเชื่อว่าที่งานเนี่ยคนที่งานที่เอาซองนี้ไปขายนะแบบ จำนวนคนที่เข้ามาลุมถึงซื้อเนี่ย โคตร Amazing เลย
โปรเจกต์เบรกเครดิตเลขละเบรกต่อละ
แล้วก็ริริโคโชเรน ฮิบิกิ เพิ่งเห็นว่าเขาถือพัดด้วยนะ เรมุ
ถ้าผมนึกว่าไอ้เนี่ยไฟ
ไร คานะแล้วก็
ที่จราจร
นาราชิมะไม
Lightsaber เออ lightsaber จราจร ไม่คิดเลยว่าเป็นพัดไม่อยู่ในหัวสมองเลย
พี่โคตรบูลลี่เลยพี่เขาใส่ชุดกิโมโนแล้วเขาจะมาถือไฟจราจรทำไมอ่ะ
ผมก็งงเหมือนกันพี่
ไหนไปไหนนะ พี่มันคือพัดนี่ไง
ใช่แต่ตอนผมนึกว่าแบบ lightsaber จราจร
แต่มันก็ดูเหมือนไฟจราจรนิดนึงนะ
ผมก็งงเหมือนกันว่า
Lightsaber
ผมเพิ่งมาได้ spot อะไรครับกิตติภูมิได้
พี่ฮิตไปแล้วด้วยครับ
ยูซูริฮะคาเรนนี่ไงอันเนี้ยของกิตติภูมิทับ 3ไหมเนี่ย
พี่ตีก็ฮิตแล้วพี่ พี่ตีถามว่าผมได้การ์ดอะไรยังครับพี่ตีอันจันทร์
พี่ตีได้อันนี้ไปแล้วนี่ฮิบิกิ
เนี่ย ใช่เนี่ยพี่ตีครับ
ถามทุกคนเลยพี่ตีลงที่ฮิบิกิแล้วได้ใบนี้ทับ3ไปครับ
โอมากาเสะ
1/3ส่วน1/3เหมือนกันเลย มีปัญหากับชื่อนี้ตลอดเลยยูซูฮิระคาเรน ของกิตติภูมิ ใช่ปะ ส่วนใบนี้ของพี่ตี ที่ไม่ค่อย ยอมจะอยู่ด้วยที่ตั้ง เบรนี้เหลือ2ซองครับ ออกทับ3ไป3ใบครับเยอะเหมือนกันนะทำเล่น
อืม
น้ำมันใบเดียวครับ
เฮ้ย
ไม่ได้ได้ผ้า โกโจมาเยอะนะโกโจเรนในขวัญใจพี่แบงค์เขาเนี่ย เรมุ มาอิอุมิแล้วก็โกโจเรนยิงด้วยเห็นไหม
กูจบอะไร
ฟอร์จูเนอร์
โอ้โห41อะคิดดูดิ
สี่
ฟอร์จูเนอร์
หัวโหดจะได้นะ
คนอื่นก็34กัน พี่เป็น41เลยเหรอ
กิติภูมิมี2 spot เนาะ อีก spot หนึ่งอ๋ออีก spot หนึ่งเป็นนี่ไงยามากิชิอายากะ
ยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีอะไรครับ
มีทับ10มั้งครับทำได้ทับ10
เนี่ย
หรือเปล่า
ยามาอีก spot หนึ่งคือ เนี่ยข้างๆเนี่ย
9ครับ
ยามากิชิอายากะซองละ10ใบครับ
เอา10
ก็เบิกมา
ปิดท้ายด้วยทับ5จ้ะ
ไม่ได้เปิดอย่างเดียว
9 เบส
ริริอายากะไรคาเรน มานะ
1 รันการันตี
คาเรนมานะแล้วก็ ยัตซูกาเกะอุมิ
ของแบงค์ที ใช่ไหม
ใช่
ทับ5ไป
ว้าว
นี่ฮิตนะเนี่ยถือว่าฮิตนะ
คนละใบแล้วพี่ใช่ไหม
เออทับ5คนละบาทที่
20ใบ
กล่องฟูเตล่าส่งกล่องฟูเตล่าหน่อยครับ ของไม่ใส่เปิดไม่ใส่นี่เลย
เดี๋ยวแล้วผมไม่เห็น
มาแล้วครับส่งมา
มา recap ให้จ้า เอาทับ10ก่อนนะ ทับ10นะ มานะ โมริซาวะคานะ เรมู มานะเอ๊ะเหรอมานะคนเดียวกันนะใช่แล้วก็เรมูแต่คนละรุ่นกันนะเห็นไหม ถ้ากับเรมูได้ทับ10แต่คนละรุ่นกันเลยนะ เสียดายรู้ไหมทุกคนถ้าดูอยู่นะตอนที่เริ่มผลิตจริงๆอ่ะ อันหนึ่งที่สวยมากเลยแต่ว่าสุดท้ายญี่ปุ่นให้ตัดออกคือนางแบบทั้งหมดที่อยู่ในชุดไทย สวยมาก เป็นแบบสบงสบายเลยสวยจริงๆฮะ เร มิซูริเรมุริริมาอิ คุณทับ5นะ อุมิโกโจเรน มาอิคานะมาอิแล้วก็คานะมันมีรูปที่เป็นแบบอยู่ในชุดไทยอ่ะสวยจริงๆแต่ว่าตอนหลังเขาไม่ได้ให้ ใช้ครับเขาเอาออกแต่ว่าดีไซน์มาเสร็จหมดแล้ว เป็นอย่างนี้แต่ว่าเป็นอยู่ในชุดไทยเลย ทับ3จ้ะ คาเรนอันนี้ของกิติภูมิ คิบิกิอันนี้ของพี่ตี คามิกิไรอีป่ะหรือไรของ
เรพี่
เรของพี่เอ
เร
ส่วนโกโจเรนวานวันเป็นของปลาย โกโจเรนพี่แบงค์รูปนี้โกโจเรนดูไม่ออกนะว่า41อะ เหลืออีกหนึ่งเบรกครับแล้วหลังจากนั้นเป็นออกซิเดียนจ้ะ ประมาณ3 นาทีเราเริ่มเบรกต่อไปแล้วครับแล้วได้ต่อด้วยออกซิเดียนครับ